คุณเคยเห็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่เชื่องจนทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปทั้งบ้านไหม นี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณน้ำตาไหลและหัวเราะไปพร้อมกัน มีอยู่หมู่บ้านเล็กๆทางภาคเหนือของประเทศไทย ครอบครัวหนึ่งมีลูกชายคนเล็กชื่อว่า ปุ้ย ซึ่งชอบเลี้ยงสัตว์มาก แต่สัตว์ทุกตัวที่ปุ้ยเอามาเลี้ยงกลับไม่เชื่องเลยบางครั้งมันวิ่งหนีไปบางครั้งทำลายข้าวของในบ้าน และทำให้พ่อแม่ของปุ้ยต้องเหนื่อยใจอยู่เสมอทุกเช้า ปุ้ยจะตื่นแต่เช้าเพื่อให้อาหารสัตว์ที่บ้าน แต่สัตว์เหล่านี้ก็ไม่เคยฟังคำสั่งสักทีพ่อแม่เริ่มท้อใจและคิดว่าและแล้ววันหนึ่งปุ้ยได้ยินเสียงสัตว์ในสวนร้องโหยหวนผิดปกติ เมื่อวิ่งออกไปดูเขาพบว่าลูกสุนัขตัวใหม่ที่เขาเพิ่งนำมาจากตลาดถูกพายุฝนพัดเข้า มาในสวนจนเปียกโชก ปุ้ยไม่รอช้ารีบเข้าไปอุ้มและพาเข้าบ้าน พอเข้าบ้านสัตว์ทุกตัวดูเหมือนรับรู้ถึงความตั้งใจของปุ้ย พวกมันเริ่มสงบและฟังคำสั่งปุ้ย จึงเริ่มฝึกพวกมันทีละตัวใช้วิธีใจเย็นไม่ตีไม่ดุและค่อยๆสอนให้รู้จักคำสั่งง่ายๆ วันเวลาผ่านไปสัตว์ทุกตัวเริ่มเชื่องขึ้นพวกมันไม่เพียงแต่ฟังคำสั่งแต่ยังเริ่มมีความผูกพันกับปุ้ยพ่อแม่ของปุ้ยเห็นถึงความอดทนและความรักของลูกชาย จึงเปลี่ยนท่าทีจากท้อใจเป็นภูมิใจและแล้วเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านประทับใจเกิดขึ้นในวันเทศกาลของหมู่บ้านปุ้ยได้นำสัตว์ทุกตัวไปแสดงความสามารถให้เพื่อนบ้านดูสัตว์ทุกตัวในหมู่บ้านต่างประหลาดใจและชื่นชมสัตว์ที่ครั้งหนึ่งไม่เชื่องกลับฟังคำสั่งและทำตามอย่างเรียบร้อยปุ้ยยิ้มอย่างมีความสุขพ่อแม่ก็อบอุ่นใจที่เห็นความพยายามของลูกชายได้รับผลสำเร็จ จากวันนั้นเป็นต้นมาชื่อของปุ้ยและสัตว์เลี้ยงของเขาก็กลายเป็นเรื่องเล่าขานในหมู่บ้านทุกคนเรียนรู้ว่าความอดทนความรักและความเข้าใจสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ยากที่สุดให้กลายเป็นสิ่งที่งดงามได้เรื่องราวของปุ้ยจบลงอย่างมีความสุขพร้อมกับบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนว่า ความรักและความอดทนสามารถทำให้สิ่งที่ไม่เชื่องที่สุดกลายเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิตเรา